เคยสงสัยไหมว่าความเงียบงันยามค่ำคืน ผีพื้นบ้านไทยรออะไรอยู่ ตำนานเล่าขานถึงวิญญาณที่สถิตอยู่คู่แผ่นดินมาช้านาน พวกเขาคือเจ้าของพื้นที่ ผู้ปกปักรักษาป่าเขาและสายน้ำ หากผู้ใดลบหลู่ด้วยความไม่รู้หรือความคะนองจะต้องชดใช้ เคยได้ยินเรื่องผีปอบไหม ที่ยังคงวนเวียนออกหากินยามวิกาล ชาวบ้านเล่าว่า อย่าได้เดินคนเดียวในที่เปลี่ยว นั่นคือคำเตือน ผีพรายเฝ้ารอคอยเหยื่อใต้ผิวน้ำอันมืดมิด ช่างน่าสะพรึงกลัว ความเชื่อเหล่านี้คือมรดกจากบรรพบุรุษที่เราต้องเคารพและจดจำ เพราะหากไม่เชื่อไม่ใส่ใจ อาถรรพ์ร้ายแรงอาจติดตามไปทุกหนแห่ง แล้วคุณล่ะ คิดว่าผีพื้นบ้านไทยเหล่านั้นยังคงรอคอยอะไรอยู่